สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกดที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดวันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับในคลิปนี้นะคะ มีเรื่องที่จะมาเตือนพ่อแม่พี่น้องของเราทุกคนนะคะ แล้วก็อัปเดตกัน สาม เรื่องค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เป็นประโยชน์อย่างมาก ฟังจบแล้วก็ฝากแชร์ต่อไปยังเพื่อนๆนะคะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องของเราด้วยนะคะ อัปเดตของขวัญปีใหม่ล่าสุดนะคะ สรุปแล้วเนี่ยทำไมเมื่อวานนะคะ ยังไม่มีความคืบหน้าออกมานะคะ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนายกให้ข้อมูลว่าอย่างไรและเราจะได้ทราบกันในช่วงไหนนะรวมไปถึงเงินประกันสังคมนะคะ สามขอนะคะ ขอคืนขอเลือกขอกู้นะคะ ตอนนี้ถึงไหนทำไมเรื่องถึงเงียบไปมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังค่ะก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังจบคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ เริ่มกันที่เรื่องของขวัญปีใหม่นะคะ จากที่ได้อัปเดตกันมาตลอดนะคะ ว่าเมื่อวานนี้นะคะ หก ธันวาคมเนี่ยจะมีการนำของขวัญปีใหม่นะคะ มาตรการต่างๆเข้าที่ประชุมครม.นะคะ แต่แต่เมื่อวานนะคะก็เงียบนะคะ ยังไม่ได้มีมาตรการอะไรออกมาค่ะ ซึ่งนายกนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีมาตรการของหลายๆหน่วยงานนะคะ ออกมาให้พิจารณา ในเดือนธันวาคมนะคะ ยังมีเวลาเหลืออีกนะคะ ก็ขอพิจารณาให้รอบคอบนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพื่อประโยชน์ในทางการเมือง แต่เป็นประโยชน์เพื่อประชาชน รวมไปถึงต้องไม่สร้างภาระทางการเงินการคลังในอนาคตด้วยนะคะ เมื่อมีการสอบถามถึงกำหนดที่จะพิจารณาหรือว่ากำหนดที่จะออกมาตรการมาให้ประชาชนได้ทราบนะคะ ท่านนายกก็บอกไว้ว่าหลังจากกลับจากเบลเยียมนะคะ ก็น่าจะได้พิจารณาค่ะ ต้องพิจารณาอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ คาดว่าจะเป็นช่วงกลางเดือนธันวาคมนะคะ เราก็น่าจะได้ทราบนะคะ ยังไงก็ภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เราก็จะได้ทราบแน่นอนนะคะ ว่ามาตรการของขวัญปีใหม่เนี่ยจะมีอะไรออกมาบ้างนะ มีของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มเลยนะคะ ก็รอกันก่อนนะคะ เกดก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ ในเรื่องของเงินสามขอค่ะ ถ้าใครยังจำได้ค่ะ เป็นที่สนใจของประชาชนนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มผู้ประกันตนนะคะ ช่วงต้นปีแล้วก็กลางปีที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันเรื่องก็ได้เงียบไปค่ะ มีหลายคนที่สอบถามเข้ามาว่าทำไมเรื่องนี้เงียบไปแล้วเราจะได้ไหม มีโอกาสที่จะได้หรือเปล่านะคะ เกดก็ไปหาข้อมูลมานะคะ ไปที่ Facebook Fanpage ของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ ปรากฏว่ามีหลายคนที่เข้าไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ สามขอเนี่ยบางท่านอาจยังไม่ทราบนะคะ ก็จะเป็นขอเลือกนะคะ ซึ่งขอเลือกเนี่ยจะทำให้ผู้ประกันตนสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะรับเงินเป็นบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพนะคะ ขอคืนนะคะ ขอคืนในที่นี้ก็คือกรณีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าสาธารณภัย หรือเหตุการณ์อันใดที่ส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนค่ะ ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนได้นะคะ ซึ่งก็น่าจะมีการกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ และขอกู้นะคะจะเป็นการนำเงินสะสมกรณีชราภาพไปใช้เป็นหลักประกันในการกู้เงินกับสถาบันการเงินได้นะคะสามข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกันตนนะคะอยากได้นะคะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยลำบากมากหลายคนยังไปทวงถามกันในเพจนะคะเกดก็นำข้อมูลมาให้แอดมินเพจได้ให้คำตอบไว้นะคะว่าการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพอันเกิดจากข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ใช้แรงงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนหรือว่าสามขอนั้นนะคะนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะอยู่ระหว่างการแจ้งยืนยันร่างกฎหมายไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรียืนยันร่างและนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อไปตามขั้นตอนนะคะ ส่วนจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะคะไม่ได้มีการให้คำตอบไว้ค่ะหลายคนเนี่ยยังทวงถามกันอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคนสามารถเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ของสำนักงานประกันสังคมได้นอกจากเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องสิทธิประโยชน์อื่นๆด้วยนะคะที่เกดนำมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังในหลายๆคลิปนะคะและเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะฟังให้จบเลยแล้วก็ฝากแชร์ออกไปด้วยค่ะตอนนี้เนี่ยทางธนาคารออมสินนะคะเตือนภัยมิจฉาชีพนะคะเริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วค่ะซึ่งที่ผ่านมานะคะออมสินเขาก็ได้เตือนประชาชนมาตลอดเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยออกมาเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะระบาดมากอีกแล้วสำหรับมิจฉาชีพนะแอบอ้างเป็นธนาคารออมสินนะคะใช้โลโก้ของธนาคารออมสินด้วยส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส เข้ามือถือนะคะโดยใช้ชื่อสินเชื่อ จี เอส บี ออมสินหรือว่า ไมโม ออมสินนะคะส่งข้อความไปแล้วก็มีลิงก์ ไลน์ หรือว่าลิงก์ Facebook เนี่ยให้เรากดรวมไปถึงบอกว่าเราได้รับการอนุมัติวงเงินเท่านั้นเท่านี้นะคะตอนนี้ก็อย่าหลงเชื่ออย่ากดนะคะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่อายุเยอะๆแล้วนะอาจจะยังไม่ทราบนะแชร์ออกไปด้วยนะคะฝากเตือนไปยังทุกคนด้วยเพราะว่าการกดเข้าไปนะคะเราอาจจะโดนดูดข้อมูลส่วนตัวนะคะนำไปใช้ในทางที่มิชอบเราก็จะเกิดการสูญเสียทรัพย์สินได้นะคะยิ่งเงินยิ่งหายากๆงานหายากๆเศรษฐกิจไม่ได้ดีมากนะคะข้าวของแพงแบบนี้นะคะระวังตัวกันให้มากค่ะทุกคนใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะรอมาตรการอะไรอยู่บ้างนะคะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้หรือว่าต้องการข่าวสารเรื่องอะไรนะคะบอกกันไว้ได้เลยนะคะเกดนำสรุปมาให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนค่ะคลิปนี้อัปเดตกันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ